วิธีทำโพสต์ลงเพจหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆ ให้ได้ทุกวันถึงแม้จะไม่มีเวลานะครับ เริ่มจากส่วนสำคัญครับ นั่นคือ ตัดสินใจว่าจะทำให้ได้ทุกวันครับ แล้วให้คิดหัวข้อ 3 หัวข้อทันทีครับ โดยยังไม่ต้องนึกถึงรายละเอียดครับกำหนดวันเริ่มต้นโดยเร็วครับ แล้วประกาศให้โลกรู้ครับ สร้างโพสต์แจ้งลูกเพจไปเลยครับว่าจะมีเนื้อหาอัปเดตทุกวันครับ หรือประกาศไปว่าจะมี challenge 21 วัน 90 วันในการอัปเดตเนื้อหาครับ เมื่อเราตั้งใจทำภารกิจสำคัญแบบนี้แล้ว เราจะมีเวลาครับ พอเราได้กำหนดสิ่งสำคัญแล้วครับ กิจกรรมที่ไม่สำคัญจะถูกเบียดจะถูกจำกัดออกไปครับ เช่นลดเวลาการดูโซเชียลการดูข่าวเลือกดูข่าวครับนำ3หัวข้อก่อนหน้านี้ครับมาแตกประเด็นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องครับ เช่นมีเรื่องอะไรเกิดก่อน หัวข้อที่จะทำหรือว่าหลังจากทำตามหัวข้อนั้นแล้ว มีอะไรต้องทำต่อ เราก็จะมีประเด็นเกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นครับ หรือเอา 3 หัวข้อนั้นครับไปค้นหาใน YouTube ใน Google ครับ จะพบผลลัพธ์ที่ตรงกับหัวข้อและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องครับ หรือหาประเด็นเพิ่มครับจากเพจที่มีเนื้อหาเดียวกันเพจต้นแบบของเราครับ ที่ว่ามานี้คือคิดคนเดียวทำคนเดียวครับ จะให้สนุกกว่านี้ราบรื่นกว่านี้ ตั้งกลุ่มทำ challenge ครับ จะได้มีไอเดียร่วมกันช่วยกันได้ด้วยครับ เมื่อเราทำภารกิจแบบนี้ได้ทุกวันแล้วนะครับ เราจะคล่องมากขึ้นครับ มีไอเดียมากขึ้น จะช่วยให้เรากำหนดวางแผนคอนเทนต์ได้มากขึ้น เราสามารถสร้างโพสต์และกำหนดเวลาโพสต์ล่วงหน้าได้ครับ เราก็จะมีเวลาเหลือไปพัฒนาเรื่องอื่นๆ เพิ่มขึ้นครับ เรียบร้อยครับ วิธีการโพสต์ในเพจให้ได้ทุกวัน ถึงแม้จะไม่มีเวลาครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทุกท่านนะครับ และพบกับเนื้อหาการสร้างรายได้จาก Facebook และ YouTube ได้ที่ช่องดอนเซลเดฟครับ